เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม มีทั้งเหรียญจริงและเหรียญปลอม หลายคนยังดูไม่ออกนะครับ วันนี้ครูโด่งจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูเพียงแค่สามจุดเท่านั้นเอง ด้านหัวนะครับด้านหัว สังเกตนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญจริงเหรียญนี้เป็นเหรียญปลอม สังเกตนะครับดูที่ มอม้าสระอิถ้าเป็นเหรียญจริงมอม้าสระอิจะชิดกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปลอมมอม้าสระอิจะห่างกัน ดูให้ดีนะครับ เห็นไหม มอม้าสระอิจะห่างกันนะครับ เหรียญจริงมอม้าสระอิจะชิดกัน และดูฉลองพระเนตรหรือว่าพระเนตรของพระองค์นะครับจุดที่สอง ถ้าเป็นเหรียญ จริงจะเห็นว่าจะไม่มีดวงตานะครับ เพราะว่าพระองค์หัน ไปทางเบื้องขวาแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญปลอมจะเห็น แววตาของพระองค์นี่ไม่สวยนะครับไม่สมมาตร แล้วถ้าเกิดมาดูด้านครุฑด้านครุฑนี่สำคัญมากนะครับ เห็นไหม เหรียญจริง อันนี้ก็เป็นอีกจุดตายอีกหนึ่งจุดนะครับเหรียญจริงหางครุฑตรงกลางนะครับจะตรงออกมา จุดนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญปลอมจะเห็นว่าหางครุฑนี่จะคดนะครับเห็นไหม จะคดเป็นรูปคล้ายๆเป็นรูปตัว เอส แต่ถ้าเกิดเป็นของจริงก็จะตรงลงมาจริงๆมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบกว่าจุดนะครับแต่ว่าวันนี้เราดูเพียงแค่สามจุดถ้าได้เหรียญครุฑมาปุ๊บอันดับแรกดูหางก่อนเลย ถ้าหางตรง ก็สันนิษฐานว่าเป็นของจริงได้ ถ้าหางโค้ง เป็นของปลอมลองลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ครุฑจริงและครุฑปลอม เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาทักทายพูดคุยกันหลายท่านก็มีการส่งเหรียญกษาปณ์เข้ามาขายเข้ามาจำหน่าย ตอนนี้ก็เดินทาง เข้ามาอีกหลายเหรียญนะครับ ในคลิปนี้ อี พี นี้ ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญนี้ นี่ครับผม นี่เป็นเหรียญ สิบ สตางค์ โดยเฉพาะ สิบ สตางค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ ใครมีเหรียญนี้ครูโด่งแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งขายหรือว่าอย่าเพิ่งให้ใครเด็ดขาด เพราะว่าราคาเล่นกันสูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าก่อนอื่นขอ อนุญาตนะครับ มาพูดถึงเหรียญนี้ก่อน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่ว่าใครจะมีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ต่างๆนะครับ หรือปีไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นเหรียญห้าบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ใครมีเหรียญห้าบาทในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ปี สี่หนึ่ง ปี สี่สอง สี่สาม เนี่ย มีการค้นพบ ปี สี่สี่ มีการค้นพบค้นเจอเยอะ นั่นก็คือเหรียญที่เป็นเหรียญ พระเศียรตรง ครูโด่งรับซื้อเหรียญห้าบาทพระเศียรตรงทุกปีพศ ในราคาเหรียญละ สามพัน บาท ก็ลองลองดูนะครับ ใครมีก็สามารถพูดคุยหรือว่าติดต่อ ครูโด่งเข้ามาได้นะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ คนพบคนเจอเยอะ ใครมีปีนี้นะครับ จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าด้านหัวและด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ส่งเหรียญเข้ามาหรือ ถ้าเกิดใครเหรียญสวยๆ ออกน้ำทองและต้องการเพิ่ม ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ แต่ขอให้ออกน้ำทองหรือว่าสีม่วงเนี่ยแบบนี้ก็จะ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี แบบนี้เราก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ พระเศียรตรงจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าเป็นพระเศียรตรงก็ทักทายเข้ามานะครับ โอเคเนาะ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ สิบสตังค์ ไม่ถึงสลึงนะครับ เป็นเหรียญสิบสตังค์ โดยเฉพาะเหรียญสิบสตางค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ด้านหลังก็จะเป็นตาแผ่นดินนะครับ แล้วก็จะมีเปล่งรัศมีด้านบน เห็นยังเด่นชัดนะครับ ตรงนี้ก็มีสิบแล้วก็สตางค์รัฐบาลไทย ส่วนด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า พระพักตร์ยังหนุ่มอยู่เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เหรียญสิบสตางค์ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อย เหรียญหนึ่ง ที่ครูโด่งเห็นนะครับก็เล่นกันหลักหมื่นบาทในหนังสือก็ประเมินเอาไว้สูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาท เหรียญนี้มีทั้งหมดอยู่สองบล็อกนะครับ บล็อกที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่เขาเรียกว่าเป็นบล็อกตัวหนา หรือว่าบางคนก็จะเรียกกันว่าเลขหนึ่งหางสั้น ดูให้ดีนะครับอันนี้ครูโด่งให้ดูเลยนี่คือเหรียญสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อย ที่เป็นตัวหนังสือบาง หรือเราจะเรียกกันว่าเหรียญ เลขหนึ่งหางยาว มีอยู่สองบล็อกนะครับมีอยู่สองบล็อกบล็อกทั่วไปนะครับถ้าเกิดเป็นบล็อกหนาเลขหนึ่งหางสั้นเนี่ย เล่นกันราคาไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ ก็ ห้าบาทอยู่ประมาณเนี้ยสามบาทห้าบาทสำหรับเหรียญผ่านการใช้นะครับแต่ถ้าเกิดเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงแต่เหรียญที่เป็นเลขหนึ่งหางยาวหรือว่าบล็อกอักษรบาง ราคาเล่นกันในหนังสือประเมินเอาไว้สูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้อง นำเหรียญเลขหนึ่งหางยาวมาขายนะครับซึ่งเลขหนึ่งหางยาวที่เพื่อนๆพี่ๆน้องนำมาขายนี้เป็นเหรียญเลขหนึ่งหางยาวแบบผ่านการใช้ พอผ่านการใช้เสร็จปุ๊บก็ขายอยู่เหรียญละ ห้าพัน บาทเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นอาจจะต้องขอประทานโทษนิดนึงพอดีหน้าบ้านเขากำลังทำถนน วางท่อประปาครับผม ตัดเสียงยังไงก็ตัดไม่ออกออกไม่หมดเพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กของการเจียหินตัดหินยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ทีนี้วกกลับไปถึงเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญสิบสตังค์ เลขหนึ่งหางยาวเนี่ยไม่ไม่ทราบจำนวนการผลิตแน่ชัดนะครับ เล่นกันนี่ที่ครูโด่งเห็นเขามีการซื้อขายนะครับอยู่ ห้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาสูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาทในหนังสือนี่ประเมินเอาไว้สูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็หลายคนก็ยังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นใครที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้นะครับเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้โดยเฉพาะเหรียญสิบสตางค์ลองลองมาเช็คดูนะครับถ้ามองไปที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งหางยาวปกตินะครับมาดูตรงกลางพอพานพอพานขีดเนี้ยก็จะตรงกลางพอพาน เนี่ยครับผมเลขหนึ่งหางยาวและตรงกลางพอพานแบบนี้เล่นกันหลักหมื่นนะครับก็สังเกตดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ